นี่ก็ตัวผู้ครับ ตัวเทิกครับ เห็นไหนครับ พอได้บ่ครับมื้อนี้
กำลังมาครับ ท่านเดียวได้หลายบ่
ใส่เบิ่ง ใส่เบิ่ง
นี่ผมกำลังมาได้เนี่ย
นี่ครับ นี่ โอ้ เบิ่งเพิ่น
โอ้ มีแต่อึ่งยางครับ
ครับ ครับ นี่มันกำลังหมานเลยครับนี่
ผมสิพามาจับอึ่งนะครับผม ฝนตกแฮงครับ จับอึ่งนำกันครับ ว่าสิหมานบ่ครับผม
มาครับ พร้อมแล้ว ลุยกันเลยครับผม ครับ เอายากแน่ครับ ฝนเซาตกครับผม นี่ครับ ครับ เป็นไงครับ พอได้บ่ครับมื้อนี้
กำลังมาครับท่านเบียร์ได้หลายบ่เนี่ย
ใส่เบิ่งใส่เบิ่งโอ้
นี่ผมกำลังมาได้เนี่ย
นี่ครับนี่โอ้เบิ่งเพิ่น
โอ้ยมีแต่อึ่งยางครับ
ครับครับนี่มันกำลังหมานนะครับนี่มันกำลังมาครับผมนี่
ครับผม
เอาให้มันหมานนะครับเด้อนี่
ไหนของพันเบียร์มาเนี่ย
นี่ครับนี่
ลองโต๊ะนะครับ
โอ้
โอ้แน่นอนครับ
ครับนี่ครับ
โอ้
นี่ครับเพิ่นออกมาหากินน้ำกันครับผมนี่ นี่พอกันครับ
เดี๋ยวรอบเดี๋ยวเจอกันนะพันเบียร์
นี่ อ้าว
ไต้กบครับผม
โอเคครับผมอ้าวครับ
ครับ รู้ไหมนะ
มันหมาได้ด้วยครับ
รู้ไหม
ตัวผู้ นี่ก็ตัวผู้ครับ ตัวเทิกครับผม เดี๋ยวจะตัวผู้ครับ ฟังเสียงอึ่งครับ นี่ครับ เฮ็ดนะครับ สามหางครับ แม่ไข่ครับแม่ใหญ่เลยนี่ มาเบิ่งอึ่งครับนี่ แต่ว่า รอบแรกบ่หลายครับฝนมันบ่ตกครับนี่ครับ ฝนบ่ตกครับ มาครับ นี่ครับ ก็ ถือว่าบ่ ได้หลายปานใดครับคนหลายอยู่ครับนั่นกระโดดออกนะครับกบอุ้ย ไปแล้วกบไปแล้ว นี่ครับได้คือเก่าครับ <laughs> นี่กบครับ
โอ้ย
ไอ้ ได้กบตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวจังค่อยไปเบิ่งกันเด้อครับว่าสิหากบ
ตามสั้นเบอร์พี่
กันต่อครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจครับผม เดี๋ยว หาลุ้นกันต่อครับ